สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เฉียดตายครั้งแรกของผม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัยเด็กให้ฟังกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่ผมอายุ สิบ ขวบ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาแห่งหนึ่ง ในอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ช่วงเวลานั้นที่บ้านของผมกำลังมีการต่อเติมพื้นไม้ด้านหลังบ้าน โดยช่างเพิ่งปูไม้กระดานใหม่หลายแผ่น แต่ยังไม่ได้ตอกตะปูยึดให้แน่น จำได้ว่าวันนั้นหลังเลิกเรียน พอกลับถึงบ้านยังไม่ทันเปลี่ยนชุดนักเรียน ก็วิ่งไปหลังบ้านด้วยความอยากรู้อยากเห็นพื้นบ้านใหม่ที่กำลังต่อเติม โดยไปหยุดยืนอยู่ใกล้ปลายไม้กระดาน ทันใดนั้นไม้กระดานแผ่นนั้นได้กระดกสไลด์หล่นลงไปพร้อมกับตัวของผมที่ความสูงมากกว่า สิบ ฟุต และนั่งจุกนิ่งอยู่ที่พื้นด้านล่าง โชคดีที่แม่และเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์พอดี รีบวิ่งลงไปช่วยทันที และโชคดีที่สุดคือไม้กระดานแผ่นนั้นไม่ได้หล่นทับตัวของผม ทำให้ผมรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ เหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้ผมรู้ว่าความประมาทเพียงเสี้ยววินาทีอาจนำมาซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ เราต้องระมัดระวังตัวอยู่เสมอ โดยเฉพาะในพื้นที่ก่อสร้างที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ